ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องพอได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบายอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตายฝ่าฝนร้นมาฝ่าอันตรายเหลือโชคทั้งกายเพราะอยากจะเห็นหน้า เธอ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องที่ข้างละเมอละเมอ เข้าพรรษาลมฟ้าก็ครึ้มเมฆฝนตกเสียจนถนนน้ำนองเออบุกโคลนฝนพรำย่ำมาหาเธอแต่แล้วไม่เจอพี่แทบจะกินยา ตาย ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้ แตกสลายบุกน้ำยำโคลนฝ่าใส่ฝนมาแทบตายน้องมาหนีตามชายไปกับสายฝนพรำ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องพี่ไม่เคยหนีหน้าน้องไม่น่าใจดำใจดำ ต่อไปนี้อกพี่ก็คงปรัดน้องเฝ้าแต่มองฟากฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้ แตกสลายบุกน้ำยำโคลนฝ่าใส่ฝนมาแทบตายน้องมาหนีตามชายไปกับสายฝนพรำ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องพี่ไม่เคยหนีหน้าน้องไม่น่าใจดำใจดำ ต่อไปนี้อกพี่ก็คงกลัดน้องเฝ้าแต่มองฟากฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร
ประโยชน์เหรอคะj ประโยชน์มันจั่งใดอะ รู้จักให้เด็กน้อยน่ะ ขนาดเด็กให้เด็กตัวเล็กๆเขารู้จัก ว่าขยะเนี่ยเก็บมาสามารถเอามาทำเอามา เอาไปเอาไปสามารถเอาไปแลกเป็น อย่างหลังเป็นเงินหรือว่าให้รู้จักคุณค่าของ แล้วก็รู้จักเก็บเศษกระดาษเก็บขยะเก็บ อันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้รู้จักแยกแยกแยะ
ก็ดีที่จะได้ผักนี้ปลูกไปก็ได้แบ่งกันกินแล้วก็ อันเด็กน้อยก็ ที่มีความผูกพันกับโรงเรียนว่าได้เอาอิหยังมา แลกเปลี่ยนกับอัน พี่น้อง
โครงการนี้ดีค่ะ แล้วก็ ให้ประโยชน์กับเด็กน้อยนักเรียน แล้วก็ให้ประโยชน์กับ ไอ้พ่อแม่พี่น้องเราคือได้หมากไม้ไปปลูก แล้วก็ ลด ขยะ ลดโลกร้อนนำดีค่ะ